สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ เมื่อวานที่ผ่านมามีแข้งเรือใบที่ต้องกลับบ้านก่อน สอง คนครับ ก็ตกรอบแรกเป็นที่เรียบร้อยครับ เราไปสรุปคร่าวๆกันดีกว่าถึงเหตุการณ์สำคัญเมื่อวานครับ ก็เริ่มจากกลุ่ม F ก่อนครับ เควิน เดอบรอยน์ เดอะแบกของเรา เอาจริงๆเมื่อวานแอบเล่นได้ดีนะ แต่ก็ทำได้เพียงแค่เสมอโครเอเชีย ศูนย์ประตูต่อศูนย์เลยครับ ทำให้เควิน เดอบรอยน์ต้องกลับบ้านก่อนเลย หลายคนอาจจะคิดเหมือนผมตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละครับ คิดว่าเบลเยียมเนี่ยมันไม่น่าเข้ารอบต่อไปได้อะดูมันครุกกุ่นเหลือเกินอะรอเจนใหม่ๆขึ้นมาแล้วกันครับ เบลเยียมไม่รู้ว่าจะดีเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่านะ แต่เควิน เดอบรอยน์แล้วเนี่ยบอลโลกหนนี้ก็คงเป็นครั้งสุดท้ายของเจ้าตัวแล้วแหละครับ เพราะอายุเนี่ยก็เยอะพอสมควรแล้ว ส่วนอีกคู่หนึ่งก็โมร็อกโกชนะแคนาดาครับ ทำให้กลุ่มนี้ทีมที่เข้ารอบอันดับหนึ่งก็คือโมร็อกโก อันดับสองเป็นโครเอเชียครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งในเวลาตีสองครับ กลุ่ม E กลุ่มนี้นี่โคตรดุเด็ดเผ็ดมันเลย มันยังมีโอกาสเข้ารอบทั้งสี่ทีมเลยไงครับ แต่แม่งดันกลายเป็นญี่ปุ่น จบด้วยแชมป์กลุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็คงเห็นแล้วลูก สองหนึ่ง ที่ญี่ปุ่นชนะสเปนน่ะ ลูกนั้นถ้าไม่มี วี เอ อาร์ เนี่ยยังไงก็ออก ผมก็คิดว่ามันออกไปเต็มใบแล้วแหละ แต่มันมีภาพให้เห็นครับ ภาพจากมุมสูง แล้วก็ตีเหมือนว่ายังไม่ออกแล้วมันแบบแม่งนิดเดียวจริงๆอ่ะ ผมก็งงกับสเปนเหมือนกันจริงๆสเปนเนี่ยนำก่อน ก็น่าจะชนะได้ไม่ยากครับ หรือเต็มที่ขี้ริ้วขี้เหร่ก็คงเสมอ แต่นี่ดันแพ้เลย ทำให้ญี่ปุ่นจบเป็นแชมป์กลุ่มสเปนเข้าเป็นอันดับสองครับ เราก็จะได้เห็นแข้งเรือใบที่อยู่กับสเปนอย่างโรดี้ แล้วก็ลาป็อกเนี่ยได้ลุยต่อในรอบต่อไป ส่วนเยอรมันเนี่ยคอสตาริกาครับ แม้ว่าเยอรมันจะชนะ สองประตูต่อสี่ก็ตามครับ แต่ก็ไม่พอสเปนนี่เขาตุนกับคอสตาริกาไว้เยอะมากๆ เมื่อวานนี่เอาจริงๆ จังหวะคอสตาริกาขึ้นนำเยอรมัน สองหนึ่ง เนี่ยแอบเสียวนะ ถ้าคอสตาริกาชนะนี่สเปนนี่ร่วงไปด้วยเลยครับ แต่ก็กลับมาแซงได้แต่ไม่ทันแล้วล่ะ เอาจริงๆเยอรมันเนี่ยเกมแรกกับญี่ปุ่นเนี่ยมันประมาทไปนิดนึงแหละ ไม่งั้นยังไงก็ไม่น่าจะตกรอบ เราสู้กันใหม่รอบหน้าแล้วกันครับ เอาเป็นว่าเมื่อวานบอลโลกมีอะไรพูดถึงและแม่งโคตรมันจริงๆ เป็นวันประวัติศาสตร์วันหนึ่งได้เลยครับ ส่วนข่าวสารของทีมรักเราก็มีบทสัมภาษณ์ของแจ็ค กรีลิชมาฝากกัน ผมเชื่อเลยว่าหลายคนเนี่ยจำได้ ถึงประเด็นที่แจ็ค กรีลิชให้สัมภาษณ์ถึงอาร์เมรอนนั่นแหละครับ เจ้าตัวออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะ ว่ามันเป็นหนึ่งสิ่งเลยที่ทำให้ตัวเองเสียใจครับ ว่าบางครั้งเนี่ยก็ทำเรื่องโง่ๆและนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ ตนเนี่ยถึงกับบ่นพึมพำเลยครับ ถึงปฏิกิริยาที่อเมรอนให้สัมภาษณ์ คืออเมรอนเนี่ยกลับอวยพรให้ตนได้รับสิ่งที่ดีที่สุดครับ มันทำให้ฉุกคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยทำไมอเมรอนมันถึงเป็นคนดีแบบนี้ แจ็ค กรีลิชบอกว่าถ้ามองในมุมตนนะ ถ้ามีคนพูดแบบนั้นกับตนเนี่ย ตนแม่งคงแบบสบถไปแล้วอะครับ สุดท้ายท้ายที่สุดก็ส่งข้อความไปหาแมตต์ทาร์เก็ต ก็เคยอยู่วิลล่าด้วยกัน ก็ให้แมตต์ทาร์เก็ตเนี่ยไปบอกหน่อย ว่าตนเนี่ยขอโทษครับ แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจ เมื่อมองย้อนกลับไปนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตนเนี่ยดูโง่เลยที่พูดอะไรที่ไม่ควรพูดออกไปครับตนไม่รู้ว่ามันเป็นวิดีโอที่จะถูกเผยแพร่ออกไปก็คิดว่ามันเป็นแค่วิดีโอส่วนตัวแต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการส่วนตัวหรือไม่ก็แล้วแต่เนี่ยตนก็ไม่ควรพูดครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันก็ทำผิดก็ขอโทษครับอย่างว่าแหละเราเข้าปากอะไรมันก็เปลี่ยนอ่ะแจ็ค กรีลิชมันสายขี้เมาอยู่แล้วครับก็ต้องเพลาๆหน่อยนะพี่แจ็ค แต่ตัวผมเองก็ยอมรับนะดูนิวคาสเซิลบ่อยอยู่ครับฤดูกาลนี้อาเมรอนแม่งก็เฟี้ยวใช้ได้เลยแหละ ค่ำคืนนี้มีฟุตบอลโลกอีกสองกลุ่มครับก็เชียร์ให้สนุกแล้วกันโปรตุเกสเจอเกาหลีใต้ครับโปรตุเกสก็เข้ารอบไปแล้วครับดูเอามันได้ยังไงมีแค่เรือใบเราอีกสามคนได้ไปต่อแน่ๆในกลุ่ม H ครับส่วนในกลุ่ม G ก็จะมีบราซิลที่มีเอเดซอนไม่รู้ว่าเกมนี้ผมคิดว่าได้ลงนะน่าจะได้ลงเป็นมือหนึ่งในวันนี้แหละครับส่วนอากันจี้ที่รับใช้ชาติสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยวันนี้ก็ต้องชนะไว้ก่อนเจอกับเซอร์เบียหรือไม่ก็เสมอครับก็ต้องชนะเอาไว้ก่อนเลยครับถ้าชนะนี่ก็เข้ารอบตามบราซิลไปชัวร์ๆเลยค่ำคืนนี้เชียร์ฟุตบอลให้สนุกแล้วกันครับใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝาก ALPHA แปดแปด ไว้ด้วยนะครับและแอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ